ทำไมครับ ฮัลโหล อัดคลิปต่อเนื่อง <laughs> กะจะอัดให้มันเสร็จๆไปเลยอัดคลิปต่อเนื่องยาวๆยาวๆโอเคมาเริ่มที่การยูกันครับการยูเป็นตัวละครที่ผมได้ตั้งแต่แบนเนอร์แรกเลยนะตั้งแต่ตู้แรกเลย ตั้งแต่ตู้แรกแล้วก็แบนเนอร์แรกแต่ผมไม่มีอามอสเนาะผมอยากเปิดหาอามอสเหมือนกันนะแต่ว่าผมมันสายฟรีแบบฟรีจริงๆอ่ะ
ついていきます。
คือผมมันสายฟรีที่มันฟรีจริงๆอ่ะครับก็เลยกลายเป็นว่าอามอสผมคงไม่ได้เปิดอ่ะแล้วมันมาคู่กับตู้ปู่อย่างเงี้ยใครจะไปกล้าเปิดวะผมไม่มีตัวละครใดที่ใช้หอกได้นะไม่ดิ มีตัวหนึ่งที่ใช้หอกได้ และก็ค่อนข้างโอเคด้วย เชินเหอ ผมว่าตัวละครเชินเหอน่าจะใช้หอกปู่ได้แต่ในกรณีที่ไม่มีคนเปิด หาหอกเชินเหอนะ ถ้าไม่ใครเปิดหาหอกเชินเหอผมว่าเอาหอกปู่ไปใช้อ่ะ แต่ผมเก็บ100ผมเก็บไว้ให้ยาเอะนะครับ สายฟรีสายเก็บตัวละคร <laughs> ผมมันสายเก็บตัวละครโอเคมาเริ่มกัน การยูครับ <coughs> โอ้ขอโทษครับขอโทษเดี๋ยวขอเวลาสักครู่หนึ่ง โอเคการยูครับการยูเป็นตัวละครธาตุน้ำแข็งนะ ธาตุน้ำแข็งที่เป็นตัวละครสายชาตี tier หนึ่งเฮ้ย tier หนึ่งอาจจะเป็น tier หนึ่งหรือ tier ศูนย์อยู่ตอนนี้แหละเพราะว่ายังไงพี่ไงตัวเธอแกก็ไม่หลุดไปเลยสักทีอ่ะ เติบโตเป็นความแรงคีครับ เนาะการยูเติบโตเป็นความแรงคีครับเพราะฉะนั้นเวลาเห็นคนที่เปิด status แล้วเจอความแรงคีระดับ200 250เงี้ย เป็นเรื่องปกตินะ เพราะว่าสูงสุดที่เลเวล90คือ 88% 88% แบบไม่ใส่อะไรเลยนะก็คือถ้าเกิดเอา artifact ออกทั้งหมดเอาอาวุธออก การยูจะมีความแรงคีที่ 88% แล้วโอเคนะครับ นั่นหมายความว่าเอาจริงๆคือตอนนี้ผมมีความแรงคีแค่140กว่าเปอร์เซ็นต์ถ้าไม่รวมไอการเติบโตของเธอนะ โอเคครับเพราะฉะนั้นไอตัวที่เติบโตเป็นความแรงคีกับตาคีเนี่ยมัน OP อยู่แล้วแหละอย่างหูเต๋าเติบโตเป็นความแรงคีเนาะ เซียวเติบโตเป็นอัตราคี โอ้ดิลุกก็เติบโตเป็นความแรงคีหรืออัตราคีเนี่ยแหละผมจำไม่ได้แต่สองอันนี้แหละแล้วก็มีหลายคนที่เติบโตเป็นความแรงคีอัตราคีดูเลยคนไหนเติบโตเป็นความแรงคีอัตราคีอ่ะเป็น OP ทั้ง OP หมดอ่ะ ผมหมายถึงตัวละคร5ดาวนะครับ4ดาววีด้วยเหรอเติบโตไปโอเคมาเลือกธนูต่อธนูผมแนะนำอมอสนะครับ ผมขอไปลองดีกว่าผมไม่มีอมอสว่ะ เฮ้ยกดผิด ไปลองอมอสกัน สอบพรสวรรค์ ธนูของเธอเป็นอามอสแต่ว่ามันอยู่ในตู้ถาวรน่ะคิดว่าหลายคนน่าจะได้แล้วแหละ หลายคนน่าจะได้เนาะเพราะว่ามันอยู่ในตู้ถาวรมันไม่ได้อยู่ในตู้หลักโอเคอามอสนะครับ ธนูอามอส เป็นออฟรอเป็นพลังโจมตีเนาะแล้วก็ความเสียหาย จะเพิ่มขึ้น 12% ทุกๆ1วิ หลังปล่อยลูกธนูนะครับโอเคนะ ทุกๆ1วิหลังปล่อยลูกธนูก็คือยิ่งไกลยิ่งแรง ยิ่งยิงไกลยิ่งแรงมากโอเคเนาะ หลังจากแล้วก็ หลังจากปล่อยลูกธนูการโจมตีปกติจะใช้โจมตีจะเพิ่มความเสียหายเพิ่มขึ้น 8% และเพิ่มสูงสุด โอเคนะครับ เพิ่มสูงสุดถึง5ครั้งโอเคนะ5ครั้งนะ มันเขียนวนๆไงก็ไม่รู้เฮ้ อ๋อมันมีนี่ค้างไว้ เอานะงั้นเดี๋ยวผมสรุปใหม่เนาะแบ่งเป็น2ช่วงนะครับ2ช่วง2ช่วงนะช่วงแรกเพิ่มแน่ๆ 12% เลย เพิ่มแน่ๆ 12% เลยไม่ว่าจะโจมตีหรือชาร์จโจมตีเพิ่มไปเลย 12% โอเคช่วงที่2ครับ เมื่อปล่อยทุกๆ 0.1 วิในการปล่อยลูกธนูจะเพิ่ม 8% สูงสุด5ครั้งคือ 40% ก็คือถ้าเกิดยิงธนูไกลเกิน 0.5 วิ ได้เลย 40% รวมแล้ว 52% 52% แบบไม่อะไรเลยโอเคนะ <laughs> ยิงไกลเท่าไหร่เพิ่มเท่านั้นครับยิ่งยืนไกลยิ่งแรงเนาะ โอเคยิ่งไกลยิ่งแรงครับ ยิ่งไกลยิ่งแรงครับใกล้ใกล้จะไม่ค่อยแรงมาใกล้ๆดู 15,000 นะ ใกล้ครับ โอเค 14,000ครับเห็นไหมพอใกล้ก็จะลดลงแต่ยิ่งไกลก็จะยิ่งแรงขึ้น ยิ่งไกลก็ยิ่งแรงขึ้น 15,700 พอเนี่ย 12,000 12,000นี่คือติดละลายนะ โอเค
召喚消し。
โอเคครับยิ่งใกล้ยิ่งแรงเอ้ยยิ่งใกล้ยิ่งเบานะครับเป็นเอาที่ยิ่งใกล้ยิ่งเบานะแต่ว่าปล่อย 0.1 วิอ่ะมันเร็วสุดมันเร็วมากนะเวลาปล่อยปุ๊บน่าจะได้เลย 18% น่ะ ต่อให้ใกล้แค่ไหนก็จะได้ 8% น่ะเนาะแต่ว่าไอ้ 0.5 วิก็คือประมาณ ก็เร็วอยู่นะถือว่า 0.5 วิจะเร็วอยู่นะครับน่าจะอยู่ในระดับหนึ่งอ่ะ โอเคนะต่อไป Artifact ครับมีคนแนะนำเซตน้ำแข็งเนาะเซตน้ำแข็งจะช่วยเพิ่มอัตราคีนะครับ อัตราคีตรงเซตน้ำแข็งไม่เพิ่มในนี้นะ อัตราคีในเซตน้ำแข็งไม่เพิ่มในนี้นะครับ เข้าใจก่อนนะว่าอัตราคีเซตน้ำแข็ง ไม่เพิ่มในนี้นะครับ สั่นพ้องก็ไม่เพิ่มในนี้นะครับโอเคนะ เข้าใจก่อนต้องเข้าใจเรื่องนี้ก่อนนะครับคืออัตราคิเซตน้ำแข็งกับสั่นพร้อม ไม่เพิ่มในนี้นะครับไม่เพิ่มไม่ขึ้นอ่ะไม่ขึ้นโชว์อ่ะไม่ขึ้นให้เราเห็นนะ 57% นี่คือเพียวๆนะครับเพิ่มอัตราสั่นพ้อง 15% เพิ่มอัตราพ้อง 15% ก็คือบวก15กลายเป็น72แล้วก็อัตราคิจาก artifact อัตราคิจาก artifact ครับเมื่อโจมตี ติดศัตรูธาตุน้ำแข็งจะเพิ่ม 20% 72 เป็น 92นะถ้าเกิดอีกฝ่ายแช่แข็งจะเพิ่มอีก 20% โอเค อันที่2เนี่ยไอผลที่2เนี่ยค่อนข้างใช้ยากหน่อยนึง ค่อนข้างใช้ยากหน่อยนึงยกเว้นอายากาศที่เวลากด ulti ปุ๊บแล้วก็เอาตัวเปลี่ยนตัวน้ำมาแปะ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 ไปเรื่อยๆอันนั้นจะคีรัวๆเลย แต่ว่ากวนยูจะใช้อันที่2ยากแต่ใช้อันแรกอ่ะคุ้มสุดเพราะว่าตัวเธอมันชาร์จโจมตีแล้วก็จะระเบิด2ครั้งใช่ไหม แล้วครั้งที่2ครั้งแรกอ่ะติดน้ำแข็งครั้งที่2โดนแน่ๆเพิ่ม 20% แน่ๆเพราะฉะนั้น นี่โดยไม่ขึ้นในนี้นะไม่ขึ้นในนี้นะครับแต่ว่าเอาจริงๆทั้งหมดรวมสั่นพ้องรวม artifact คือ 92% แทบจะคี 100% เนี่ย อายูเป็นตัวละครที่ใช้4น้ำแข็งดีสุดแล้วครับ อีกอันหนึ่งคือใช้4 Wonder 4 Wonder 4 Wonder ที่พอชาร์จโจมตีแล้วมันจะเพิ่มขึ้นอ่ะโอเคนะเดี๋ยวไปดู4 Wonder กัน ผมเข้ามาเพื่อลองอมอสนั่นเลย <laughs> อิจฉาคนที่เปิดได้อมอสมากเลยผมอยากได้มากเลยอมอสอ่ะ โอเคต่อไปคือ4 Wonder ครับ4 Wonder ความชำนาญธาตุจะเพิ่มขึ้นในกรณีนะในกรณีความชำนาญธาตุก็คือการผสมธาตุเนาะเกิดการผสมธาตุเมื่อไหร่ความชำนาญธาตุถึงคิดอ่ะ แต่เอาจริงคือเซตนี้ดีตรงนี้ครับ ชาร์จโจมตีจะเพิ่มความเสียหายขึ้น 35% ครับเป็นความเสียหายแบบบวกเพิ่มเลยนะ ก็เลยกลายเป็นว่าเวลาเล่นกันยูจะมีคนแนะนำ2แบบเซต น้ำแข็งกับเซตวันเดอร์เลอร์เนาะ ถ้าชิเมผมไม่แนะนำนะครับ หลายคนแนะนำเซตชิเมนะ ชิเมที่ว่า เดี๋ยวผมเปิดหาชิเมก่อน ชิเมนาวะเนี่ย ถ้าเกิดหลายคนแนะนำอันนี้นะครับเพราะว่าเซต2ก็เพิ่มพลังโจมตีใช่ไหมส่วนเซต4เนี่ยเพิ่ม 50% มากกว่าวันเดอร์เลอร์ใช่ไหม แต่ว่าเอาจริงๆไม่เหมาะนะครับไม่เหมาะเนาะเพราะว่าตัวกันยูเป็นตัวที่บิวพลังงานยากมาก ต้องมีแบตเตอรี่สักตัวหนึ่งอ่ะ ต้องมีแบตเตอรี่อย่าง ตัวน้ำแข็งตัวอื่นสักตัวหนึ่งหรือว่าตัวที่ว่าใช้เรียก ลูกแก้วพลังงานให้เธออ่ะ เพราะว่าตัวกันยูกด E บ่อยมากนะครับ 10 วิเนี่ย 10 วิเนี่ย E บ่อยมากนะ ถ้าเกิดไม่ใช่ C1 ที่เอ้ย C2 ที่มันมีเป็น2ตัวเอ้ย2ดอกอะ่ะ กด E ได้2ครั้งอะ่ะ ไม่เหมาะนะ โอเคนะครับ เพราะงั้นชิเมผมไม่แนะนำนะครับ ผมแนะนำจริงๆ คือ Wanderer ที่ว่าเอาแน่ๆเลย Wanderer แต่ Wanderer ต้องเน้นสายบิวไว้ทางอัตราคิด้วยนะ เนี่ยครับ อันนี้เดี๋ยวผมต้องเปลี่ยนเนาะ เพราะว่าอันนี้มัน0จุดกว่า แต่ว่ามันหาความแรงคีไม่เจอ <laughs> อันนี้ก็ต้องเปลี่ยนนะ แต่มันใช้ได้อะแหละสองอัน แต่มันยังไงก็ต้องเปลี่ยนอ่ะ อันนี้โอเคแล้วครับ อันนี้โอเคเนาะ อันนี้ยังไงก็ต้องเปลี่ยนนะ ถ้าเกิด แต่อันนี้เอาดีมากเลยนะครับ ตี5ครั้ง ตี4ครั้งลงหมดเลยนะ ลง2อันนี้หมดเลยเนาะ แต่ว่ามันลงแบบกระจายกระจายกันเท่านั้นแหละ เพราะงั้นเนี่ยถ้าเกิดจะเล่นจริง ๆ นะ อันนี้ต้อง50นะครับ สาย Wanderer สาย Wanderer ตรงนี้ต้อง50นะ แต่ผมเปลี่ยนเฟกมั้ง เพราะว่าความแรงคีมันเยอะไปอ่ะ มันมี5อันเลยเหรอ5อันผมต้องเอาออก ผมต้องเปลี่ยนเป็นนี่ผมใช้อันนี้ โอ้อายากะขโมยไปโถ่เอ้ย เราก็ไม่ได้เปลี่ยนของอายากะคือนี่ อันนี้คือปกติของผมนะ 60%กับ 180 นะครับ เพราะว่าผมไม่ได้เล่นสั่นพ้องเนาะ ปกติจะไม่เล่นสั่นพ้องเลยเว้ย ต้องบอกว่าตอนนี้เล่นสั่นพ้องมีสั่นพ้องละเดี๋ยว ตอนนี้คือสั่นพ้องเป็น
芝生寝転がると大地の鼓動が聞こえてきます。
อ๋อเฮ้ยอะไรวะแป๊บเดียว10นาทีแล้วเหรอ ยังเร็วเลย ไอ้นี่ ปกติผมนี่สั่นพ้องนี้ละ ตอนนี้ผมเล่นเป็นนี้แล้วนะครับ คือพอมีเชนเหอมาเชนเหอจะ boost damage ให้การยูได้ด้วยแหละ เพราะว่าเชนเหอเนี่ย กด skill ของนางอ่ะมันใช้งานเร็วก็จริงนะ10วิกับ5ครั้งเนี่ยมันเร็วจริงนะ มันเร็วแบบเร็วจนใช้จนเอาไปทำอะไรไม่ได้ แต่ผมมองว่าการยูเอาทำได้ เพราะว่าการยูอ่ะ มันชาร์จยิงทีหนึ่งอ่ะประมาณ3วิเลยอ่ะประมาณ2วิเลยถึงจะชาร์จยิงได้อ่ะ แล้ว5ครั้งเนี่ย แล้วชาร์จยิง1ครั้งมันกระจายด้วยใช่ไหมถ้าโดนหลายตัวอาจจะลดลงเยอะหน่อย แต่ถ้าโดนตัวเดียวอ่ะ ทันตัวเดียวยังไงก็ทันหรือไม่ก็โอเคเลยครับเนาะต่อไป ผมไปเร็วๆแล้วนะ11แล้วนะ <laughs> 11นาทีแล้วเนี่ย ผมไปเร็วๆเลยนะครับ ย้ำอีกรอบ Artifact Wanderer ไม่ก็สี่วิสาถ้าเกิดไม่อยากเน้นคิมาก ไม่อยากหาของอัพคีไม่ได้อะลงตีคีไม่ได้อะไป Wanderer ไปวิสาอะไรก็ได้ โอเค กลุ่มดาวนะครับ skill 1ชาร์จ2ครั้งชาร์จ2ครั้งครับ โอเคเนาะ เฮ้ย skill 1เนี่ย เมื่อชาร์จเลเวล2นะ ชาร์จเลเวล2จะตีแรงขึ้น โอเคนะ ประมาณนี้แหละ ชาร์จเลเวล2ก็ตีแรงขึ้น ก็คือเวลามันบานออกมาตุ้ม แล้วก็จะลดความต้านทานลงเนาะ โอเค C2 ใช้เพิ่ม2ครั้งครับ C3 เพิ่ม skill E เพิ่ม skill Q ครับ เพิ่ม ulti อะไร C4 ครับ ภายในพื้นที่ ulti ครับ จะได้รับความเสียหายเพิ่มขึ้นศัตรูก็แหละศัตรูจะได้รับความเสียหายเพิ่มขึ้นเนาะ แล้วก็สูงสุด 25%พูดง่ายๆคือถ้าโดนไอ้ดอกไม้ตกลงมาเรื่อยๆ ก็ นู่นอ่ะ 25%อ่ะ เอาไปเลย ต่อไป skill 4ครับ เฮ้ย ดาวที่ 5 ครับ ดาวที่ 5 คือกด E แรงไออัพ E เพิ่มขึ้นเนาะ ส่วนดาวที่ 6 ครับ พอกด E ปุ๊บ วางดอกไม้ปุ๊บ จะชาร์จ 2 ได้ทันทีนะ สำหรับคนที่อยากหากันยูจริงๆ ผมแนะนำแค่ C1 เนาะ ผมแนะนำแค่ C1 ครับ หรือไม่เกิดก็ C0 ไปเลย ถ้าเกิดคนหาคนเล่นกันยูผมแนะนำ C0 ไม่ต้องปลด อย่าไปปลดมัน ถ้าไม่ใช่ปลาจริงๆ ไม่ต้องอด ไม่ต้องปลด ไม่ใช่ปลาวาฬจริงๆ ไม่ต้องปลด แต่ถ้าปลดแล้วอ่ะ ปลด C6 ให้ได้อะกด E ปุ๊บชาร์จ 2 กด E ปุ๊บชาร์จ 2 2ชาร์จแต่ตาย อีกฝ่ายตายแน่นอนไม่ต้องห่วง โอเค พรสวรรค์เน้นอันแรกครับ เน้นอันแรกอันเดียวเลยเนาะ อัพให้ถึง 10 ไปเลย ลงมงไปเลย ส่วนอันอื่นอัพแล้วแต่ความชอบ โอเคนะ โอเคครับ skill โจมตีธรรมดาไม่นับครับ ผมไม่พูดแล้วกันโจมตีธรรมดา ผมนับแค่ ผมโจมตี ผมบอกแค่โจมตีแบบชาร์จเท่านั้นนะ เพราะว่าตัวเธอเป็นโดดเด่นเรื่องการชาร์จ ชาร์จหนึ่งครั้งความเสียหายน้ำแข็งครับ ชาร์จสองครั้งความเสียหายเพิ่มแข็งจะเป็นกระจายออกอะแหละ โอเคเนาะถ้ามันแรงกว่า โอเคนะเนี่ยชาร์จชาร์จชาร์จ อันนี้คือชาร์จธรรมดานะ ชาร์จธรรมดา อันนี้คือชาร์จแบบที่มันติดน้ำแข็งด้วย และอันนี้คือชาร์จแบบติดน้ำแข็งและกระจายด้วย 400%น่ะ โอเค ต่อไปตัว E ครับ กด E ปุ๊บ สร้างความเสียหายทันที แล้วก็มีพลังชีวิตสืบทอด โอเคเนาะ แล้วก็ระเบิดปุ๊บความเสียหายได้เพิ่มอีก ความเสียหายก็จะได้เพิ่มอีกเนาะ ต่อไปตัว Q ครับ วาง มีเวลา 15 วิ cooldown 15 วิ ถ้าปั่นพลังงานทันก็วนยาวๆเลย ความเสียหายแต่ละนัดนะ อันนี้คือแต่ละนัดนะครับ ไม่ใช่อันเดียวเนาะ แต่ละนัด ถ้าเกิดลงครบ 5 ครั้งก็ราวๆ500%นั่นแหละ แล้วก็ความเสียหาย แล้วก็ในอันเนี้ยความเสียหายน้ำแข็งเนี่ย ผมใช้กับหูเต่าค่อนข้างดีเนาะ พรสวรรค์ครับ ภายใน 5 วิจากการชาร์จยิงครั้งที่ 2 ครับ จะทำให้การยิงชั้นที่2ครั้งที่ 2 เนี่ย ครั้งที่ 2 นะ ภายใน 5 วิจากการชาร์จครั้งชาร์จ 2 จะทำให้ความเสียหายครั้งที่ 2 โอเคนั่นคือก็คือชาร์จยิงนัดต่อไปอ่ะชาร์จยิงนัดต่อไปจะเพิ่มขึ้นจะอัตราคีเพิ่มขึ้นเนาะ ต่อไป ตัวละครที่ร่วมต่อสู้ภายในวง ulti จะได้รับโบนัสเสียหายน้ำแข็งนะ โอเคนะครับ อันนี้คือไม่มีแล้ว โอเค15ทีพอดีเลย เยี่ยมมาก สรุปอีกรอบเลยแล้วกัน สรุปอีกรอบครับ การยูเป็นตัวละครสายน้ำแข็ง ถืออาวุธ ธนู เติบโต อัตราความเสียหาย cri artifact แนะนำ Wanderer ถ้าใครไม่มีเอาไป Blizzard แทน โอเคนะ เป็น Blizzard นะครับ ชิเมะไปขอให้เป็นทางเลือกที่ 3 แทนนะ ขอให้เป็นทางเลือกที่ 3 นะครับ ชิเมดาวะเนี่ย ขอให้เป็นทางเลือกที่ 3 ทางเลือกที่1 Wanderer หาให้ได้ แต่มันหายากเพราะว่ามันฟาร์มไม่ได้ <laughs> มันต้องฟาร์มกับบอสอ่ะ มันฟาร์มไม่ มันฟาร์มธรรมดาในดันธรรมดาไม่ได้ แล้วก็ทางเลือกที่2 Blizzard สำหรับคนที่ไม่มีไม่บิวไปทางอัตราคีอ่ะ ก็คือขี้เกียจหาลงอัตราคีก็ไปลงความแรงคีล้วนๆ แล้วก็ใช้ buff จาก Blizzard เอาละกัน โอเค กลุ่มดาว C0 ครับ ใครหาผมแนะนำ C0 ใครจะเปิดหาให้เธอแรง C0 C0 ก็แรงแล้วมันต้องเป็นมันอื่นหรอก C0 นั้นมันแรงอยู่แล้ว ถ้าเปิดหาจริงๆผมแนะนำไปเปิดหาอามอสดีกว่า เออ ใครไม่มีผมไปแนะนำไปหาอามอสเถอะ พรสวรรค์ครับ เน้นอันแรกอย่างเดียวครับ เน้นโจมตีเนาะ เพราะความแรงมันขึ้นอยู่กับการโจมตีอยู่แล้ว อาวุธครับ อามอสครับ ผมแนะนำอามอส อามอสเลยอ่ะ ส่วนใครไม่มี เหมือนผมเนี่ยไม่มีเนี่ย Prototype ครับ ผมไม่มีผมแนะนำ Prototype ครับ ไอออฟรองพลังโจมตีเดี๋ยวช่างไปก่อน แต่ว่าไอเนี่ย พอชาร์จโจมตีโดนจุดอ่อนนะ เงื่อนไขคือโดนจุดอ่อนนะครับ เงื่อนไขอย่างเดียวเลยนะ คือโดนจุดอ่อนนะ จะทำให้พลังโจมตีเพิ่มขึ้น 63% ครับ 63% เนี่ยเยอะมากนะ แถมมาขัดเกลา4ด้วย แล้วมัน4วะ ผมไม่มีอีกอันนึงเหรอ เออ อามอสมัน เออ ผมไม่มี Prototype ไม่มีว่ะ เออ ถ้าแนะนำก็คืออันเนี้ยครับ แต่ความเสียหายคือต้องโดนจุดอ่อนเท่านั้นนะ ถ้าเกิดไม่โดนจุดอ่อน เราไม่ได้ buff นี้นะครับ สไลด์เนี่ยไม่ได้แน่ๆ slime เนี่ยเจอ slime มายิงไม่ได้แน่ๆ ไม่ได้ แต่ว่าถ้าเกิดเป็น slime ไฟเนี่ย เออ เราโดน เราใช้ปุ๊บแล้วเกิดระเหิดแน่ๆ เพราะงั้นไม่เป็นไรเนาะ ไม่คิดแล้วกัน แต่ว่ามันต้องมีต้องโดนจุดอ่อนนะครับ โดนส่วนอื่นไม่ได้นะ ถ้าเกิดโดนเป็นธรรมดาก็จะไม่เพิ่มเนาะ แล้วต้องเพิ่มนัดที่2นะ ไม่ใช่ <laughs> นัดที่ยิงโดนนะ เพิ่มนัดต่อไปนะครับ เป็นเวลา10วิเนาะ โอเค แล้วก็ถ้าเกิดไม่มี Prototype ผมว่าใครๆก็หาได้แหละ Prototype อ่ะ ถ้าไม่มี Prototype ผมแนะนำเป็นนี่มากกว่านะ เออ ผมแนะนำเป็นตัวเนี้ย ธนู VP ครับ ถ้าเกิดใครไม่มี Prototype ผมแนะนำเป็นธนู VP นะ เออ ถ้าเกิดใครไม่มี Prototype ผมแนะนำเป็น PVP นะครับ โอเค สรุปสามทางเลือก 1 อามอส หาอามอสให้ได้ครับ หาไม่ได้ใช้ Prototype ครับ Prototype ไม่ได้ใช้ธนู VP ครับ ธนู VP มันดีตรงที่เป็นพื้นฐานเป็นอัตราคีเนาะ แล้วก็ถ้าเกิดชาร์จโจมตีจะมีโอกาสดูดศัตรู 40% การดูดศัตรูมารวมกันจะทำให้ กันยูยิง Blossom หรือว่ายิงแล้วกระจายเนี่ยมันโดนทุกตัวแทนโอเคเนาะ มันจะโดนทุกตัวก็คือเวลายิงแล้วกระจายจะโดนทุกตัวแทน ก็เลยถ้าเกิดใครไม่มีก็ ธนู VP แล้วกัน แต่ว่าถ้าเกิดขอเป็นทางเลือกที่3ทางเลือกที่2ขอเป็น V เป็นโปรไท โอเคนะครับ วันนี้ก็พอแค่นี้แหละ18นาที เร็วกว่าปู่หน่อยนึงแฮะ <laughs> แต่ก็อย่างว่าปู่มันค่อนข้างพูดคุยกันยากหน่อยนึงครับบางคนก็จะเน้นไปสายโจมตีเลยเนาะเพราะว่าลูกชิ้นกุ้งมันยังไงมันก็แรงอ่ะ 800% เนี่ยเกือบ 900% มันแรงอยู่แล้วแหละ และแถมมันทุกๆมันใช้พลังงานเร็วมากแล้วก็ cooldown เร็วมากเลยเพราะฉะนั้นเวลาใครเล่นปู่ส่วนใหญ่เขาจะบิ้วไปทาง ไม่โล่ป้องกันบิ้วพลังชีวิตก็บิ้วไปทางแรงเลยอะเนาะแต่ว่ายิ่งบิ้วพลังชีวิตปู่ก็จะยิ่ง ulti แรงเหมือนกันแต่ว่ามันแรงสู้บิ้วไปทางไอ้นั้นไม่ได้อะแหละ โอเคครับงั้นวันนี้ก็พอแค่นี้เนาะ แล้วเดี๋ยวเจอกันตู้หน้าเลยหรือเปล่า <laughs> โอ้ยผมไลฟ์ทุกวันนะครับ 4 ทุ่มเนาะก็ถ้าอยากมาดูหรืออยากมาคุยหรืออยากพูดคุยอะไรที่ไม่เกี่ยวกับเกมก็พูดได้ ผมนั่งเล่นเกมอื่นอยู่จะมาสอบถามหรืออะไรก็สอบถามได้เลยครับผมตอบอยู่แล้วเนาะ
穏やかな雰囲気、
คนยังไม่ค่อยเยอะผมก็ตอบอ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็ตอบทุกคอมเมนต์นั่นแหละ
とても好きです。
โอเคแล้วเจอกันครับ โอเคครับสวัสดีครับผม